คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง FARM Like channel ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Free Fire นะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นประมาณกี่เดือนก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ครับผมจะมา warm rank นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา warm rank กันนะครับท่านผู้ชม rank ทีมหรือเดี่ยวดี ไม่รู้ rank ทีมนะครับ ไปเลย สุ่มไปนะครับ ก็ตอนนี้ครับเริ่มเกมมาแล้วนะ เดี๋ยวผมขอลดเสียง ผมจะลดเสียงเกมไปประมาณนี้ครับ ปกติ ผมว่าเครื่องผมแหลกมากเลยนะ แล้วถ้าผมยิงว่าองค์หนึ่งนัดผมจะเก็บเป็นหมัดแล้วก็วิ่งผ่านไม่รู้เป็นอะไร ได้20กระเลงทอง เดี๋ยวอีกอันนึงเก็บไว้ตาหน้านะครับ เพราะอัตราการลั่งหัวไม่มีเลย ผมจะเล่นแค่ตาเดียวนะครับท่านผู้ชม
เอาตัวรอดสู้อย่างมี
แต่ผมอาจจะไม่พูดนะ ลงหอดูดาวเลย ลงหอดูดาวเลยละกัน ซึ่งผมสุ่มได้ skin AK สุ่มได้ skin AK ถาวรนะครับ มันจะพาลงไหนวะเนี่ย ลงไหนวะ ผมโดดถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับผม เอาอีกามา โอ้ ลงที่นี่ ดีดี ขอบ้านฟางสิเอ้ยไม่มีใครลงบ้านฟางนะครับ เอ้ยรถสปอร์ต โอ้มีแมคคาเรนเขียว เดี๋ยวค่อยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้จอยนะครับ ไอ้ตรงที่กดอะมันหลุดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิซิลิโคนมันหลุดนะครับ ผมเลยใช้ไม่ได้ โอ้สองเครื่อง สองเครื่องสองเครื่องสองเครื่อง สองเครื่องสองเครื่องสองเครื่อง ไปฟาร์มไหนดีนะครับท่านผู้ชมผมจะไปเก็บกล่องเหลือง ตอนผมเปิดกล่องเหลืองทีไรผมได้กอซ่าทุกทีเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็จะมาลองดูว่าได้หรือเปล่า ฟิง เรือ เป็นไงรถสปอร์ต ซึ่งวันนี้ก็จะไม่ได้อะไรมาก ก็มาเล่นแรงเฉยๆ แต่อยากรีวิวในแมคคาเรนเขียว แต่ไม่มีแสงสีอะไรครับ เพราะผมไม่ค่อยชอบเติม เพราะไม่มีเงินเติมนะครับ ไม่เอาครับ มีแล้ว นี่ดิฟดิฟเบิ้ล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  เห็นเขาทำกันเลยทำอยากทำบ้างนะครับ ไอ้925 HP เพิ่งแต่งมาสดๆเลย มีอะไรบ้างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลย กดออกไม่ติด แป๊บนึงนะเอาเพื่อนเก็บไปแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ยทำไมมันเจอแต่ซองควงวะ ซองควงเยอะจังเลย ผมยังไม่มีกระเป๋าเลยแต่มีเกาะแล้ว เอ้ยเอานี้มาของแต่ง อ่านวงครับที่อ่านวง ต้องการครับ โอเค AK ของฉันอยู่ใน ผมไล่ตามล่า AK นะครับ เอา อ๋อเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ลบมาร์กออกก่อน ค่ะตั้งชื่อ ให้เก็บไม่ได้สโคปสี่ไม่เอา
ตามมา
เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มสนามยิงเป้านะครับ นู่นสโคปสี่อย่างนู้น นั่นเดี๋ยวผมจะไปสนามยิงเป้าครับ คลิปนี้ผมตัดเองนะครับไม่มีทีมงานแต่เด็ดอ้าวเก็บเสียง ของชอบกันเลยทีเดียว เก็บเสียงเนี่ย ผมชอบเก็บเสียงมากๆนะครับเพราะว่ามันลากหัวได้ง่ายกว่านะครับ ไม่มีกระเป๋าเลยไหม เออเอานี้มาเอ้ยโอเคโอเคโอเคขอโอ้โหไม่ทัน เพื่อนแย่งนะครับเพื่อนแย่ง เอ้ยรับไม่ได้เพื่อนโดนยิงเรารับไม่ได้ แตกยังแตกยังเพื่อน แตกยังเพื่อนแตกยังเพื่อน กันหมดเลย เดี๋ยวผมจะรอร้านเพื่อนนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้คิวเท่าไหร่ อยู่ไหนดาวยัง เอาเก็บศพละ โอเคเอามาซิ เอามาเอ้ยแมคคาเรนแมคคาเรน มาเล่นมาเล่นมาเล่นแมคคาเรน ผมจะตายไม่ได้นะครับเกมนี้เอามันขับไปแล้ว เอาขับไปไหนวะ เฮ้ยใครวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นอ่ะ เอ้ยเจอคน ไฮไลท์นะครับไฮไลท์เกมนี้ไฮไลท์ ป้อง58น็อก แตก การเล่นแบบชาญฉลาดนะครับ เก็บ scope สี่มา นี่คือการเล่นแบบชาญฉลาดนะครับ เฮ้ยช่วยเพื่อนไหม ไปเร็วๆวิ่งไปง่ายกว่าไปแล้ว ผมวิ่งไปดีกว่าครับเดี๋ยวโดนยิงตายนี่ไงล้มหนึ่ง เพื่อนอย่าตายนะ โอ้ซ้ำไวเกิน ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับเอ้ยเสียง AK ต้องเอา AK มา เอา AK มาดำรงชีวิตเอาตายแล้ว เอ้ยเป่าสามในนี้ โอเคกระสุน68ผมไม่เก็บแล้วเก็บแต่ไอ้หรอ โอเคของฟู ยกเว้นเกาะนะครับเอ้ย มีโทเค็นอยู่3อันเองผมจะชุบเพื่อน ผมไม่ชุบที่ตรงอันนั้นอะไอ้ที่เป็นหัวใจ ที่ชุบอะ มันจะมีคนมานะครับ ก็อาจโดนยิงตายถ้าเล่นทีมก็ชุบได้นะครับ แต่มัน ผมว่ามันไวกว่า M4 ผมก็มี skin ได้ฟรีมาจาก 4v4 เล่น10ตาให้ชนะนะครับ อ่ะอยู่ยังอยู่เหรอ อ่ะไม่เห็นนะ เอ้ยโดดผิด มา พร้อมแล้วน้องชายเอ้ยลุง มิสบินเราไม่เอา เราเอาแต่ ปืนยิงยา AK8 เป็นปืนที่ผมชอบเล่นอย่างหนึ่งนะ ตอนที่ผมเล่น ผมโคตรชอบเล่นเลย เอามา กระสุน80โคตรเยอะ ปกติถ้าแต่ก่อนผมก็จะเก็บประมาณนี้ครับ ประมาณ70-80เนี่ย ยายังไม่ได้อะไรเลย ยาประมาณเก็บ3กล่อง4กล่องไอวอ2-3ลูกนี่แหละครับ นี่แหละครับการเก็บของผม นี่คือการปรับปรุงของผมนะครับ
ฉันต้องการกล่องยา
นี่ไงต้องการกล่องยานี่ไง เนี่ย อยากต้องการกล่องยานี่ไง
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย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 สวยเพื่อน อยู่ไหนกันอะ น็อกเอ้ยเกือบน็อก น็อกไปดีน็อกไปดีน็อกไปดี มาเด้คนเมื่อกี้นี้ เอ้ยมันหนี เอ้ยมันหนีไวเปิ้น น็อก น็อกแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก อัดตัวมันก็ไม่ได้มี damage อะไรมากครับ แต่ผมต้องการ damage ไง ไอ้ซองควงไหม โอ้มีคนดักวงครับ จบแล้วด้านหลังก็มี
ฉันต้องการกล่องยา
โอ้ย เปิด scope ไม่ติด อุ้ยอุ้ยยิงโคตรเจ็บ โอ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ ดูเลือด ต้องปั๊มยาหมดกล่องนะครับจังหวะนี้ โห ใครสู้วะน่ะ ไอยาในนี้ ไปแล้วผมอ้อมนะครับ โหไม่ไหวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัว ปั๊มยาก่อนโคตรเจ็บเลย มียาไหมเนี่ย วิกอซ่าของมัน มากอซ่าสุดที่รัก ไม่มียานะครับท่านผู้ชม โอ้ย โหใครอยู่นอกวงบ้างเนี่ยทีมเราโหไม่มีเลย เข้าวงก่อนนะครับผมไม่ไหวปะ จะอ้อมไปนะครับ โหรถคันใหม่ครับ โอเค อยู่ในวงแล้วหายาก่อน ต้องการเหมือนกันเพื่อน ถ้ามีให้ซื้อผมก็ซื้อไปนาน เสียวโดนคนยิงมากเลยว่ะ
ตามมา ฉันต้องการกล่องยา
มีคนเพิ่งชุบไปด้วยนะไอตรงพีค เนี่ยผมมีปืนฮิวอยู่แต่เพื่อนจะรู้เรื่องไหมนะสิ เจ็บ เพื่อนยิงเจ็บแล้ว ผมจะรอดักนะครับ สวยเพื่อนน็อกเพื่อนยิงนะครับ โอ้โหผมไม่มียา ผมไม่มียานะครับเอ้ยไม่ส่งผิดส่งผิด
พบศัตรูแล้ว
ส่งผิดส่งผิดส่งผิด
ฉันต้องการกล่องยา
มียาป่ะมียาป่ะ โอ้โหไม่มียา จบแล้ว
ฉันต้องการกล่องยา
โอ้ ต้องการเหมือนกัน ต้องการเหมือนกัน ไม่ไหวเลย
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยช่วยเพื่อน ผมเล่นในโทรศัพท์ถนัดกว่าคอมในคอมผมเล่นไม่เป็นเลยเล่นแบบพอพื้นฐานได้ แบบไม่ใช่ไงแบบติด IK อะครับแบบไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือแบบเดินเหมือนบอทอะ แต่ลากหัวได้นิดหน่อย ผมเล่นในโน้ตบุ๊ก แต่ไม่ได้เล่นกับคอม มียาปะมียาปะเนี่ยเฮ้ยนั่นไง
กล่องยา
ยาสุดที่รัก ยาสุดที่รักยาสุดที่รักว้าวมีตั้งสองกล่อง ไปแล้วเก็บแล้วไม่สนละปั๊มก่อน ปั๊มก่อนแล้วครับจังหวะนี้ ไม่สนอะไรแล้ว เฮ้ยคนนอกวง
พบศัตรูแล้ว
สวย โหวงแค่นี้เหลือ28วงเหมือนจะบีบที่ลงสีนะครับเอ้ยไม่คน หัวแตก รอบนี้มาดีนะครับท่านผู้ชม เอากระสุน AR มาสิ มาพอละ มาอยู่นู้น เดี๋ยวเจาะให้เอ้ยไม่ได้ ผมมีสโคป2อยู่นี่หว่าแล้วผมเอาไปทิ้งไหนวะ อ๋อล้มแล้ว ล้มแล้วเป้า วินอกวงมี ขอมาเก็บศพหน่อยละกัน มันต้องมีไอวอลหน่อย นี่ไงไอวอลหนึ่งลูก เฮ้ยเหมือนจะชนะนะครับอุ้ยเอเคอยากเล่นน่ะ ไม่เอาอยู่ เดี๋ยวเกม
ฉันต้องการกล่องยา
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเล่นนะครับโอ้โหเพื่อนเพื่อนลงทุนมากเลยเก็บนอกวง เอ้ยมีอะไรนี่ไม่มีเลย โหวงอยู่ที่โรงสีขอบตรงเขาตรงนู้น ขอบนะครับ เอ้ย ให้เพื่อนโหนสลิงฮะ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
โอเคได้ นั่นนะครับอยู่ตรงไซไฟทะเล ตรงนั้นอ่ะโคตรที่โล่งอ่ะ ผมฆ่า5ตัวแล้วครับ damage น่าจะพันขึ้นแล้วตอนนี้ damage พันนะครับน่าจะนะ damage น่าจะพันแล้วนะครับ ไหนวะ สวยเพื่อนขอโทษที่บังแล้วกัน
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
อยู่ไหนกันนะ ทีมเวิร์กนะครับทีมเวิร์ก นี่ทีมเวิร์กอุ้ย ice wall แดงนะครับแดงเถือกเลย ice wall แดงไม่มี ice wall ไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ แล้วผมจะขึ้นยังไงอะ วง หัวแตก แตกแล้ว โอ้ผมไม่มียา ขอยาหน่อย
ฉันต้องการกล่องยา
ขอยาขอยาขอยาส่วนนั้นอ่ะ ขอยาหน่อย เพื่อน โอ้โห ยาปะเนี่ย โหยาโคตรเยอะ
ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้แล้ว เอาสโคปสีมา ไปแล้ว รูทยานะครับรูทยาของเพื่อน ผมจะไปหาเพื่อน เฮ้ยเหลือ7คนแล้ว ประมาณปีหนึ่งหรือเปล่า สวยเพื่อนเฮ้ยระวัง หัวแตกเอาไม่ทัน ยามียาไหมเนี่ย เอ้ยเอาเกาะจะมากับไอ้วอ โอ้ยวอกี่ลูกเนี่ยของมันอ่ะ
อะไรอ่ะ มีตัว
เฮ้ย อ๋อไอ้ดับผมไม่รู้ผมลืมดูเลือด ว่าอยู่ทำไมเลือดลด ไม่เป็นไรครับ ก็น่าจะบวกอยู่แหละ โอเคบอก56นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับคลิปหน้าห้ามพลาดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โห จูจุกูจุกูโรจุกู